เรามาต่อกันที่ราศีตุลค่ะสำหรับการงานของชาวราศีตุลในช่วงนี้นะคะก็มีเกณฑ์ว่าจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในเรื่องของการทำงานบางคนอาจจะได้งานใหม่บางคนอาจจะได้โปรเจกต์ใหม่ๆนะคะที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันต้องก้าวออกจาก safe zone ตัวเองรู้สึกว่าเราต้องแบบมาเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆแบบที่เราไม่เคยทำแล้วแต่ก็ต้องบอกก่อนนะว่าอย่าเพิ่งท้อใจไปยังไงก็สามารถทำได้อยู่แล้วค่ะแต่เพียงแต่ว่าต้องทิ้งความกลัวของตัวเองไปก่อนว่าแบบกลัวจะทำไม่ได้กลัวจะทำได้ไม่ดีอะไรเงี้ยทิ้งไปเลยค่ะแล้วลุยกับมันให้สุดสุดท้ายแล้วเนี่ยงานก็จะออกมาได้ด้วยดีนะคะในสำหรับการเงินค่ะการเงินในช่วงนี้ค่อนข้างตึงนะค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยแหละต้องจัดระเบียบให้ดีนะถึงเวลาที่จะต้องรัดเข็มขัดในเรื่องของค่าใช้จ่ายไม่จำเป็นแล้วนะคะในช่วงนี้สำหรับคนโสดค่ะคนโสดเนี่ยใครที่แบบเพิ่งถูกเทมาหรือว่าเพิ่งทำให้รู้สึกเสียใจมานะคะมีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาให้ความสนใจนะคะยังไงก็อย่าเพิ่งเร่งรีบนะพยายามแบบใช้เวลาศึกษาดูใจกันไปก่อนนะคะสำหรับคนมีคู่ค่ะคนมีคู่ในช่วงนี้ใครที่มีความลับจะต้องระวังให้ดีๆเลยนะคะระวังว่าความลับของคุณเนี่ยจะทำให้คนข้างๆของเราเนี่ยรู้สึกแย่หรือรู้สึกไม่สบายใจนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเป็นเรื่องที่สามารถคุยกันได้เนี่ยก็แนะนำว่าให้พูดคุยกันให้ดีๆหรือว่าถ้าอยากจะเก็บเป็นความลับจริงๆก็ต้องเหยียบให้มิดไปเลยนะคะสำหรับสุขภาพค่ะสุขภาพในช่วงนี้ก็จะมีในเรื่องของพักผ่อนน้อยทานน้ำน้อยนะคะก็จะมีอาการอ่อนเพลียบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ในช่วงนี้พยายามเตือนตัวเองให้ทานน้ำเยอะๆแล้วก็นอนพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ ราศีพิจิกค่ะการงานของชาวราศีพิจิกในช่วงนี้นะคะก็มีความกังวลในเรื่องของการทำงานนะคะไม่ว่าจะได้รับหน้าที่อะไรก็แล้วแต่รู้สึกว่าเครียดสะสมกับงานค่อนข้างมากเลยแล้วในช่วงนี้ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะแนะนำให้คิดแผนสำรองเสมอว่าในกรณีที่งานมีปัญหาเนี่ยเราจะมีแผนรับมือกับมันยังไงนะคะเพราะว่ามีเกณฑ์ว่าจะได้พบเจอปัญหากับการทำงานในแบบเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับการเงินค่ะการเงินในช่วงนี้ค่อนข้างติดขัดนะคะรายรับรายจ่ายไม่ค่อยสมดุลกันแล้วก็ระวังด้วยกับนิสัยที่รู้สึกว่าเครียดเศร้าเสียใจแล้วก็ใช้เงินตรงนี้อาจจะต้องพักนะเพราะมันจะยิ่งทำให้การเงินของเรายิ่งพังนะคะสำหรับคนโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้ในบางคนก็ยังคงคิดถึงคนเก่าๆหรือนึกถึงคนเก่าๆบ้างนะคะแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าในอีกไม่นานเนี่ยก็จะสามารถ move on ได้แล้วนะแล้วก็มีเกณฑ์ได้เจอความสัมพันธ์ใหม่ๆที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกดีขึ้นนะคะในเรื่องของความรัก สำหรับคนมีคู่ค่ะคนมีคู่นะให้ระวังในเรื่องของความระแวงที่มีมากจนเกินไปนะคะอาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยรู้สึกอึดอัดได้ทั้งที่จริงๆแล้วอะเรื่องมันไม่ได้มีอะไรเลยแต่เรารู้สึกว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่แบบขี้หึงขี้หวงนะคะรู้สึกว่าอยากจะผูกมัดอีกฝ่ายหนึ่งมากๆเพราะฉะนั้นต้องเตือนตัวเองให้มากๆนะว่าอย่าทำแบบนั้นไม่เช่นนั้นเนี่ยคนรักของเราจะรู้สึกไม่ดีแล้วก็อึดอัดค่ะ สำหรับสุขภาพค่ะ สุขภาพก็มีในเรื่องของอ่อนเพลียนะคะ เครียดสะสม แล้วก็ให้ระวังด้วยนะคะ จะมีเกณฑ์เจ็บตัวเพราะความซุ่มซ่ามของตัวเองค่ะทำอะไรในช่วงนี้ก็มีสติแล้วก็ระวังให้มากๆนะคะ ราศีธนูค่ะ การงานของชาวราศีธนูในช่วงนี้นะคะ ก็มีเกณฑ์ว่าจะโดนผู้ใหญ่จับตามอง เพราะฉะนั้นนะให้ระวังเลยนะ อย่าทำตัวชิลในที่ทำงานมากจนเกินไปนะคะแล้วก็ระวังในเรื่องของการมาทำงานสายแล้วก็กลับก่อนด้วยนะคะ หากคุณมาสายเนี่ยก็แนะนำว่าให้กลับช้ากว่าคนอื่นหน่อย เพราะว่าจะมีคนคอยจ้องมองอยู่ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ทำให้รู้สึกว่าอึดอัดในการทำงานเล็กน้อยนะคะ เพราะรู้สึกว่าจะมีคนแบบคอยจับตามองเราตลอดเวลารู้สึกโดนจับผิดนะคะ ในช่วงนี้ก็อาจจะต้องอดทนไปก่อนนะคะสำหรับในเรื่องของการเงินค่ะ การเงินเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินก้อนนะคะ แล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภจากผู้ชายที่มีอายุมากกว่านะคะ แต่ว่าการเงินโดยทั่วไปเนี่ยก็ราบรื่นดีนะคะ ไม่มีเรื่องต้องน่ากังวลเลยละค่ะสำหรับคนโสดค่ะ คนโสดในช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่อายุน้อยกว่านะ เข้ามาให้ความสนใจ แต่ว่าเขาคนนั้นเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองสักเท่าไหร่เนี่ย ถ้าเรารู้สึกว่าเราสนใจเขาเหมือนกัน ก็อาจจะมีแสดงอะไรกลับไปให้เขารู้สึกว่าเราก็สนใจเขาเหมือนกันก็ได้ค่ะ แล้วความสัมพันธ์เนี่ยมันจะเติบโตกันไปได้นะคะสำหรับคนมีคู่ค่ะ คนมีคู่เนี่ยความสัมพันธ์ค่อนข้างราบรื่นดีเลยล่ะค่ะ คุยกันเข้าใจกันอย่างได้ดีเลย แต่เพียงแต่ว่าช่วงเนี้ยคนรักของเราก็จะมีความแบบโลเลไปโลเลมาเราเองอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่แบบเติมความมั่นใจให้คนรักนะคะ หรือว่าช่วงเนี้ยเขาจะรู้สึกว่าตัวเขาเองอ่ะไม่ดีพอหรืออะไรก็แล้วแต่เราเองก็มีหน้าที่ที่จะเสริมสร้างความมั่นใจให้เขาหรือว่าชมเขาบ่อยๆหน่อยนะคะ ในช่วงนี้ก็จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยราบรื่นไปได้ด้วยดีเลยล่ะค่ะ สำหรับสุขภาพค่ะ สุขภาพในช่วงนี้ก็มีในเรื่องของน้ำหนักนะคะ ที่จะขึ้น 1-2 โล เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยเวลาจะทานอะไรก็อย่าตามใจปากมากจนเกินไปนะคะ